ไร้สาระ วันนี้ขอเสนอ ส้วม เพราะชื่อนี้มีเรื่องเล่า ย้อนรอยต้นกำเนิดส้วมเมื่อหลายพันปีก่อน ชาติที่มีอารยธรรมในด้านการขับถ่ายครั้งอดีต คงไม่มีใครเกินกว่าโรมัน จากซากเมืองเมริดาในสเปน ที่ชนโรมันสร้างไว้ ยังมีหลักฐานเด่นชัดอยู่ด้านหลังของโรงละครแห่งหนึ่ง เป็นสุขากลางแจ้งที่มี ยี่สิบห้า ที่นั่ง ตั้งอยู่เหนือท่อระบายน้ำใหญ่ของเมือง พออึหล่นปุ๊ลงไป น้ำเบื้องล่างก็จะพัดพาเอามันไป ที่นั่งเดิมนั้นเป็นหินตั้งอยู่ในกรอบโลหะ แต่ทางการได้บูรณะโดยหล่อด้วยคอนกรีต เบื้องหน้าของแถวที่มีรางน้ำทำด้วยหินอ่อน ชาวโรมันจะใช้ไม้ติดฟองน้ำยื่นลงไปจุ่มน้ำในราง แล้วยกมาชำระก้น ชาวโรมันรู้จักการนำน้ำจากบนเขาสูง โดยใช้รางลำเลียงลงมา เรียกว่าระบบอะควีดัก ระบบท่อน้ำจ่ายน้ำในเมริดามีความยาวทั้งสิ้น ห้า กิโลเมตร หลังจากการล่มสลายของอาณาจักรโรมัน ชนชาวยุโรปก็ทอดทิ้งคุณค่าที่โรมันสร้างสรรค์ไว้อย่างสิ้นเชิง ทั้งที่งานสุขาภิบาลเหล่านี้ ชาวโรมันสร้างไว้ให้เห็นเกือบทุกหนทุกแห่ง แม้แต่บริเวณกำแพงเมืองฮาเดรียนในบริเตนก็มีสุขาเหลือซากอยู่ ในชนบริเตนหรืออังกฤษก็ไม่ได้ใส่ใจบำรุงรักษาปล่อยให้แตกหักไร้ประโยชน์ ยุโรปทั้งหมดหันกลับไปหาวิธีถ่ายทุกข์แบบเดียวกันที่ใช้ในยุคมืด คือนับเป็นเวลายาวนานถึงพันปีหลังยุคโรมันที่พวกเขาออกไปปลดทุกข์ในพื้นนาพื้นสวนเหมือนที่คนไทยไปทุ่งนั่นเอง จวบจนเข้ายุคโรมันสมัยกลางจึงเริ่มการสร้างสุขาให้เห็นบ้าง หลักฐานสมัยศตวรรษที่ สิบสาม การขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะระบายทิ้งลงตามกำแพงเมือง ซึ่งเรียกเป็นภาษานอร์มันว่ากาเดโล ความหมายเดิมคือที่ใช้เก็บเสื้อผ้า โดยคิดกันว่าก๊าซแอมโมเนียจากปัสสาวะนั้นมีประโยชน์ในการขับไล่ตัวมอดตัวแมลงต่างๆ ไปจากผ้าไหมและผ้าขนสัตว์ของขุนนางเจ้าของปราสาท กาเดโลมักจะมีที่นั่งถ่ายเป็นกรอบไม้ ข้อเสียของการระบายคือทำให้พื้นล่างของผนังกำแพงเหม็นคุ้ง ส่งกลิ่นขึ้นมายามนั่งถ่ายโดยเฉพาะหน้าร้อน ส่วนหน้าหนาวก็มีลมพัดขึ้นมาทำให้ก้นเย็นเฉียบ เมื่ออุจจาระกองสุมกันเป็นเนิน ก็จะมีคนจัดการเอาพลั่วตักใส่ถังไปทิ้งที่อื่น จนถึงสมัยทิวดอร์เริ่มมีการใช้ส้วมตามบ้านคนรวย แต่ก็ยังไม่ถูกสุขลักษณะและมีกลิ่นเหม็นอยู่ดี นั่นคือมีลักษณะเป็นส้วมหลุมที่ขุดลงไปในดิน อาจมีก่ออิฐกันหลุมพัง ส่วนที่นั่งถ่ายก็เป็นแบบหยาบๆ เจาะเป็นรูแล้วถ่ายอุจจาระตกลงไปในหลุมโดยตรง เมื่อหลุมเต็มก็ขนถ่ายสิ่งปฏิกูลเบื้องล่างออกไปเป็นคาวๆ ที่มีการระบายดีกว่าและปราศจากกลิ่นเหม็นได้แก่บ้านในชนบททางตอนเหนือของเวลส์ สำหรับบ้านที่อยู่ใกล้ลำธารจะปลูกสร้างค่อมทางน้ำใช้กระแสน้ำพัดพาอุจจาระให้ลอยหรือช้าไป แต่ก็น่าจะคำนึงถึงบ้านหรือชุมชนอยู่ทางท้ายน้ำซึ่งต้องใช้ลำธารในการอุปโภคเช่นกัน สำหรับส้วมทันสมัยรุ่นแรกๆกำเนิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ออกแบบโดยเซอร์จอห์น แฮริงตัน ส้วมนี้มีถังเก็บน้ำอยู่เหนือที่นั่ง เมื่อยกก้านวาล์วจะมีน้ำชำระพุ่งลงมาอยู่ในโถ พออึเสร็จก็ยกก้านอันที่สอง น้ำและอุจจาระในโถก็จะระบายลงหลุมเบื้องล่าง และนี่อาจเรียกได้ว่าเป็นส้วมระบบชักโครกอันแรกของโลก ฮาริงตันได้ประดิษฐ์ส้วมชนิดนี้เพียงสองชุด ชุดหนึ่งสำหรับตนเองและอีกชุดถวายแด่แม่ทูลหัวของเขาคือ สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่ง กระทั่งอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีต่อมา ในคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ช่างทำนาฬิกาชื่ออเล็กซานเดอร์ คัมมิงได้จดสิทธิส้วมชักโครกเป็นรายแรก โดยใช้คอห่านเพื่อป้องกันกลิ่นมิให้ย้อนขึ้นมา แม้จะมีวาล์วระบายทิ้งจากโถ แต่ก็ใช้งานไม่ค่อยดี บางทีอุจจาระจะลอยสวนขึ้นมาทำให้มีกลิ่นและท่ออุดตัน งานของคัมมิงได้รับการพัฒนาปรับปรุงขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด โดยโจเซฟ บามา ด้วยการติดตั้งวาล์วกระดกที่ปล่อยน้ำชำระแบบอัตโนมัติ ทำให้การระบายของเสียหมดจดขึ้น และมีน้ำขังอยู่ในโถตลอดเวลาเป็นการดักกลิ่น ผลงานชิ้นนี้เป็นที่นิยมกันยาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี มีการติดตั้งในสถานที่ราชการรวมถึงวังเวสต์มินสเตอร์ และมีผู้ขนานนามว่าเป็นโรลส์รอยซ์แห่งส้วม กระนั้นก็ยังมีชนผู้ดีอีกมากที่ยังคงใช้หม้ออุจจาระตามเดิม ชนชั้นสูงมีโถอุจจาระประจำไว้แม้แต่ในห้องดินเนอร์ โดยเก็บในตู้ถ้วยชาม ล่วงเข้าปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ จึงมีผลิตภัณฑ์ส้วมชักโครกสำเร็จรูปยูนิทานออกจำหน่าย ทำด้วยเซรามิก รูปทรงสวยงามแบบชิ้นเดียว โดยซ่อนคอห่านไว้ภายในอย่างมิดชิด ไม่มีรั่วซึม และด้วยการผลิตปริมาณมากจึงราคาถูก ขายดีนับล้านชุดทั่วโลก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแป ร้อยห้าสิบสี่ จอร์จ เจนนิงส์ออกแบบส้วมสาธารณะสำหรับชาวลอนดอนทั่วไป ใช้โดยเสียเงินหนึ่งเพนนี เลยเกิดเป็นสำนวนไปจ่ายหนึ่งเพนนี เวลาจะไปส้วมสาธารณะ ราคานี้ใช้อยู่จนถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นับว่าน่าทึ่งที่ยังคงอยู่ยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เมื่อโถส้วมเซรามิกเก็บท่อไว้ภายในไม่รุงรัง ผู้ผลิตก็เริ่มแข่งขันด้านการออกแบบให้เตะตาน่าจูงใจ เช่น เป็นรูปชามซุป เป็นรูปปลา ส่วนโถฉี่ของสุภาพบุรุษ ซึ่งมักเป็นรูปกลมเพื่อกันกระเด็นก็ออกแบบเป็นรูปลูกกอล์ฟ เช่นในอัมสเตอร์ดัม หรือที่โตเกียว ก็มีโถฉี่ที่เชิญชวนให้ฉี่ลงไปดับไฟ ส่วนการชำระล้าง ผู้คนใช้วัสดุแปลกๆแตกต่างกันไป ตั้งแต่หญ้า ขนเป็ด ขนไก่ ซังข้าวโพด บางคนคุ้นเคยกับการใช้เปลือกหอย ซึ่งแข็งบางจับถนัดมือกว่า กระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด โจเซฟ คาเยตตี้ ชาวอเมริกันจึงประดิษฐ์กระดาษชำระให้ใช้กัน แต่ก็ยังมีผู้คนอีกมากมายที่นิยมใช้น้ำในการชำระล้าง เช่นเดียวกับวิธีการนั่งถ่าย ทุกวันนี้ก็ยังแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งถนัดแบบนั่งบนขอบชักโครก แต่อีกฝ่ายชอบนั่งยองๆ จุงโกโคบายาชิ สถาปนิกส้วมชาวญี่ปุ่นกล่าวว่า เขาจะออกแบบส้วมให้มีส้วมนั่งยองไว้อย่างน้อยหนึ่งที่ในศูนย์การค้าสำหรับลูกค้าสูงอายุ และคิดค้นวิธีการสร้างเสียงชักโครกโดยไม่มีน้ำไหลสำหรับลูกค้าบางคนที่ชอบกดชักโครกกลบเสียงที่ไม่พึงประสงค์ การอำนวยความสะดวกสบายเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงสำหรับชาวญี่ปุ่น ด้วยเหตุนี้จึงมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการทำให้ส้วมอบอุ่นก่อนนั่งหย่อนก้นลงไป นอกจากนี้ยังมีปุ่มกดให้มีน้ำฉีดพุ่งออกมาชำระล้างก้น โดยไม่ต้องใช้มือให้เปื้อนเปื้อน ส้วมที่ถูกสุขลักษณะมีส่วนช่วยลดโรคระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ มูลนิธิบิลกับเมลินดาเกตจึงจัดตั้งทุนสำหรับผู้คิดค้นพัฒนาส้วม เช่น มหาวิทยาลัยเดรฟในเนเธอร์แลนด์ หนึ่งในองค์กรที่ได้รับทุนกำลังค้นคิดติดตั้งอุปกรณ์ที่จะไมโครเวฟอุจจาระให้เกิดเป็นก๊าซเร็วขึ้น และนำก๊าซไปใช้ประโยชน์ในครัวเรือน เรื่องของส้วมนี้เข้มข้นและมีที่มาอย่างยาวนานจริงๆ เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าส้วมต้องถูกพัฒนาให้มีความทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิมอีกแน่ๆ ส้วมในประเทศไทยมีมาแต่โบราณ โดยในสมัยก่อนผู้ที่ใช้ส้วมแบ่งได้เป็นสามกลุ่มใหญ่คือ กลุ่มของกษัตริย์ เจ้านาย ขุนนาง และผู้มีฐานะดี กลุ่มของพระที่อยู่ภายใต้พระธรรมวินัย และกลุ่มของชาวบ้านที่เป็นคนส่วนใหญ่ในสังคม โดยกลุ่มของชาวบ้านมักจะไปถ่ายทุกข์ตามที่เหมาะๆ เนื่องจากยังไม่มีส้วมใช้ จนกระทั่งปี พอศสองพัน สี่ร้อยสี่สิบ รัฐได้ออกพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพ ลศหนึ่งร้อยสิบหก พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ มีผลบังคับใช้ให้คนไทยต้องขับถ่ายในส้วม กระทั่งช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศไทยได้รับความช่วยเหลือทางการแพทย์และสาธารณสุข จากมูลนิธิล็อกกี้เฟลเลอร์ ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลเอกชนของสหรัฐอเมริกา โดยส่งเสริมให้มีการสร้างส้วมในจังหวัดต่างๆ และยังเกิดการประดิษฐ์คิดค้นส้วมรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมกับท้องถิ่นของไทย เช่น ส้วมหลุมบุญสะอาด ที่มีกลไกป้องกันปัญหาการลืมปิดฝาหลุมถ่าย และส้วมคอหานที่ใช้ร่วมกันกับระบบบ่อเกอะบ่อซึม ต่อมาเริ่มมีผู้ใช้ส้วมชักโครกมากขึ้น ในช่วงที่มีการก่อสร้างบ้านแบบสมัยใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง กระทั่งต้นพุทธทศวรรษ สองพันห้าร้อย โถส้วมชิ้นนี้ก็ได้รับความนิยม มีผู้ใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในปัจจุบัน จากอดีตที่ผ่านมา ส้วมสาธารณะในประเทศไทย เป็นปัญหาพื้นฐานที่สำคัญทางด้านสุขาภิบาล สิ่งแวดล้อมของประเทศไทย และทางกรมอนามัยเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการดำเนินการในเรื่องนี้ มีการสำรวจและประเมินผลมาตรฐานส้วมสาธารณะ พบว่าส้วมสาธารณะในประเทศไทย ผ่านเกณฑ์มาตรฐานไม่มาก ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพงานประชุมส้วมโลก สองพันหก World Toilet Expo Forum สองพันหก ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการพัฒนาส้วมสาธารณะ และมีโครงการหลากหลายโครงการเกี่ยวกับส้วมสาธารณะอีกหลายโครงการ ประเทศไทยได้ใช้มาตรการหลายอย่าง รวมทั้งมาตรการทางกฎหมายที่มีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับส้วม ปรากฏอยู่ในกฎหมายหลายฉบับ ที่เริ่มมีการออกพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพ ลศหนึ่งร้อยสิบหก ซึ่งถือเป็นกฎหมายฉบับแรกเกี่ยวกับสุขาภิบาลของคนกรุงเทพ และต่อมาได้ออกกฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบเก้า พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งออกตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รวมถึงกฎกระทรวงกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกในอาคารสำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาคและคนชรา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
Summer in the hills,
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
those hazy days I do remember.
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ
We were running still,
สวัสดีครับ
had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are.
Ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.